สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9 yin นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับคอนเทนต์นะคะสกิล Activate ของ 9 สำนักหลักนะคะ วันนี้มาถึงของคิวหุบเขาสุขสันต์นะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือสลาลมใช่ไหมคะ แน่นอนว่าสกิลประจำสำนักนี้นะคะ นั่นก็คือทะดาน13 กระบี่ฆ่าชีวิตนะคะ ก็ ชื่อดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน เรียกว่าอะไร ตอกย้ำกันอีกครั้งสำหรับวิธีการแลกสกิลนะคะ นั่นก็คือมาที่ผาพายุเมฆนะคะ แล้วก็ร้านค้า ไหนดูซิ อันไหนนะ อันไหนนะ อันนี้เนาะ การจะแลกได้นะคะ จะต้องเป็น VIP ยุทธภพนะคะ แล้วก็ต้องมีคะแนนฟาดันถึง 140 แต้มนะคะ ในการแลก 1 สกิลนะคะ มีทั้งหมด 3 สกิลก็ 140 คูณ 3 เข้าไปนะคะ แล้วก็อย่างที่ย้ำไปนะคะ ว่าจะต้องเป็น VIP ด้วยมา เป็นรูปแบบกระบี่เดี่ยวนะคะ กระบี่ 13 กระบี่ฆ่าชีวิต ก็วิชาที่ สามารถ activate ได้นะคะ นั่นก็คือกระบี่เชือดคอนะคะ เป็นสกิลตัวนี้ แล้วก็ถอยหลังนางแอ่นหวน ถอยหลังนางแอ่นหวนนะคะ ชื่อสกิลสุดท้ายนะ เป็นสกิล ulti นะคะ ก็เป็น โอ๊ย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  ประหารเทพดับพุทธนะคะ เป็นสกิล ulti ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ที่เราทำคลิปกันมานะคะ ตอนแรกเป็นเม้งก่าใช่ไหม แล้วก็ เสื้อแพรนะคะ ก็ จะเป็นสกิลปกตินะ มีสำนักนี้นะคะ ที่จะเป็นสกิล ulti นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสวยงามของสกิลกันก่อน อันนี้ก็พอดีว่าหาที่โล่งๆในสำนักนะคะ ก็มาเจอตรงนี้ <laughs> แต่ก็รำคาญเสียงมันนิดนึงนะคะ โอเค ใน hotkey นะคะ ก็คือจะเป็นสกิลที่1 สกิลที่7 แล้วก็สกิลที่8นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสวยงามกันก่อน โอเค เฮ้ย ทำไม ทีมงานรู้สึกว่าสกิลที่ยังไม่ activate มันสวยกว่าวะ หรือว่าเพราะว่ามันมืด คือทีมงานอยู่ตัวละครชายนะคะ อีปี้เนี่ย จะเป็นตัวละครที่สกิลผ่านการ activate แล้วนะคะ ส่วนตัวละครหญิงยังไม่ activate นะคะ หรือเพราะว่ามันมืดแต่มันเลยดูสวยกว่า เป็นไปได้ไหม หรือว่าเพราะว่าชื่อทีมงานเป็นคนที่ชอบแบบอะไรที่มันมีสีสันสีสันนะ ต่อไปนะคะเป็นสกิลถอยหลังนางแอ่นหวนนะคะ ติดมึนเหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวขอ เก็บโทสะสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล ulti กัน <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่รู้สึกว่า skill ที่ยังไม่ activate สวยกว่า อาจจะเพราะว่ามันแบบว่าพอมันดูแบบมันดูฟุ้งฟิ้งและด้วยความที่ว่ามันตอนกลางคืนนะคะสีเขียวมันก็เลยจะแบบว่าดูโดดเด่นในช่วงเวลากลางคืนนะคะแล้วก็แต่ว่า skill ที่ activate แล้วเนี่ยมันก็ได้ความเท่มาเนาะ เนี่ยมันก็จะได้ความวุ้งแวบวุ้งแวบแต่ด้วยความที่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลากลางคืน มันก็เลยไม่โดดเด่นอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเอฟเฟกต์ของ skill กันละกันนะคะ แน่นอนค่ะว่าในส่วนของเอฟเฟกต์ skill นะคะ มันก็จะได้ในส่วนของ damage นะคะ เท่าที่ทีมงานดูเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ 388 2 รอบนะคะ แต่ว่าตัว skill นี้จะอยู่ที่ 408 นะคะ อย่างที่ทีมงานบอกไปในทุกๆคลิปนะคะว่าตัวละครของทีมงาน 2 ตัวนี้จะมี status ที่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น item ที่สวมใส่ ระดับการอัพ skill นะคะ ระดับปราณที่ใช้ก็คือใช้เป็น กำหนดลมหายใจขั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าทีมงานจะได้ไม่มีเอฟเฟกต์เข้ามาสอดแทรกเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วน skill นี้นะคะ หลบหลีกเฉย อันนี้จะอยู่ที่ 189 นะคะ debuff แล้วก็ติดมึนปกติ 920 อยู่ที่ 179 นะคะ ติดมึนปกติเหมือนกัน 987 คือตัว debuff เนี่ยจะมี เรียกได้ไงจะแรงกว่านะคะ แล้วก็ตัว damage ที่ตวัดออกไปก็แรงกว่าด้วยเช่นกันนะคะ 920 179 แต่ว่าเรื่องผลของการติดมึนติดอะไรคือเหมือนกันนะคะ 988 189 โอเค ต่อไป skill โทสะนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเก็บโทสะสักครู่หนึ่ง เห็นไหมด้วยที่ว่ามันเป็นตอนกลางคืนน่ะ สีเขียวมันก็เลยแบบว่าดูสดใสขึ้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดความเท่ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันเท่กว่าจริง แต่ด้วยความที่ว่าแบบทีมงานชอบอะไรที่มันอย่าง 500 นะคะ โดยประมาณ อันนี้ก็อยู่ที่ 600 นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่า damage ของ 2 สกิลเนี่ย ระหว่าง Activate และยังไม่ได้ Activate ก็คือค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะคะ สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าสกิลล็อกคอเนี่ยคืออะไรนะคะ สกิลdebuff ล็อกคอนะคะไม่ใช่สกิล เป็น debuff ล็อกคอเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าจะเกิดแบบ ไม่สามารถทำการกดยาได้ เดี๋ยวทีมงานยกตัวอย่างอย่างเช่นการกินหมั่นโถนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้โดนสกิลอะไรก็สามารถกดใช้ได้ปกติใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนสกิลล็อกคอขึ้นมา หลบหลีกเฉย เนี่ย มันจะไม่สามารถกดใช้ได้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า ไม่สามารถฟื้นฟูเลือดลมได้ประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นสกิล Activate ของ ชื่ออะไรแล้วนะ <laughs> กระบี่เดี่ยวนะคะ สายกระบี่ 13 กระบี่คร่าชีวิตนะคะ คือทีมงานกำลังไปสับสนกับพวกกระบี่สายอื่นนะคะ ชื่อมันแบบติดอยู่ที่ปากยังไงไม่รู้ ก็เอาใจสำหรับคนรักกระบี่ในหุบเขาสุขสันต์หรือว่าสราญรมย์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นสำนักอะไรก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ Channel YouTube Monster Caster รับชมได้ก่อนใครได้ที่นั่นแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ